สบายดีพี่น้อง
น้องท้องขาวกับลายแต่เนาะ
ครับสบายดี FC ทุกท่าน
ว่าน้ำปลาแตงไหม ว่าน้ำปลาแตงไหม
ฮะ กินข้าว
บ่เมื่อบ่ได้
เมื่อวันแรก
โอ้ มันเมื่อบ่ได้ เออ
เป็นตาแสบ
อิ่มแล้วกินข้าว กินข้าวที่ป้า
กิน
กินข้าวที่ป้าเจ๊ง
กินข้าวได้ปลาแซง
เออเดี๋ยวบ้าง
ลูกไภ้ยายเงิงโทรมาพี่น้อง
กับลาบปลา
ลาบแล้วก็ขั่วเมี่ยนแต่เช้า ของมื้อนี้ก็วันกินดับ
มันหอม
โอ้ย คือใส่หลายแท้ ลืมไป ลืมไปว่าบ่ได้เฮ็ด บ่มีสิทธิ์เว้า
ฮะ
เออ
เอาไว้ไว้ เอาไว้นี่
เขาเที่ยวได้สะดวกหรือบ่
ไปไส
ไปวัด
วัดถ้ำมันนะ ตัวอีดาวถ่ายมาให้เฮาเบิ่งหนูจัง
ไปวัดถ้ำนะบ่
เห็นอีดาวถ่ายส่งมาให้เบิ่ง
เออ โอ้ มีคนถ่ายคลิปคือกันบ่ เออ
บอกเป็นตาอยากเมือพี่น้องเอ้ย
ห้องถามบ้านเขา
พี่น้องผู้ใดอยาก
เจ้ามาแต่จังได๋
<laughs> ผู้ใดอยากให้เมือบ้านน้องดาวพี่น้อง <laughs> ซอยค่าน้ำมันรถเด้อพี่น้อง <laughs> สั่นละ สั่นละบ่รอดนะพี่น้อง
ใกล้บ้าน
<laughs>
เออ
เขาเจ้าว่าเปิดเที่ยวผา เปิดเที่ยวถ้ำแล้วได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากให้เมือเที่ยวบ้านน้องดาวนะ <laughs> คันเมือแหละ สิอยู่ที่หลายๆคืนพี่น้องเอ้ย ก็ได้เมือ
มันใกล้ถ้ำนะ เออ ไปต่อปาก คนหลาย
ถามเธอดูว่ามื้อได้เธอสิเมื่อบ้านเธออีก
เออ
ไอ้แซงน่ะ
จันอีจุ้ยอีจุ้ยถามอีจุ้ย เฮิงมาได้ไงแจ้งเพิ่นสิเมื่อบ้านเพิ่นอีกนั่นเพิ่นว่า ก็จากเมื่อก็ไปสู่มัน
พระจิจัก
ก็จากเมื่อแล้วก็มาเพิ่นว่า
อยู่
ชิม
ทางใดเมืองอยู่ทางใดไปชูทางใดเมืองส้นบ่
ไปสู่อยู่ไสเพิ่นว่า
<laughs> คันบ่อนเก่ายังว่าสิฮู้
เออคันว่า
จาง
สิเมื่อสิหยังกันนัดกันเฮ้ย เออมันเมื่อก็ยามนี่มันมีหนูมีใน
มีแนวกินบ่
อืม อืม
พี่น้องผู้ใดไหนอยากให้เมื่อบ้านน้องดาวพี่น้อง <laughs> หัวได้ไหม
ไปเรียนบ่
ผู้ใด ผู้ใดอยากไปเบิ่ง
ไป มีรถใหญ่แค่นี้เราสูเมื่อ บักทำกับเมื่อมึง
ผู้ใดอยากกันให้พาไปเบิ่งธรรมชาติบ้านน้องดาวบ้านน้องอี
เมื่ออะไรกับมา เอ้าเอาอ่ะ
อาเบ
สิพาพี่น้องไปเบิ่งภูเบิ่งผาไปเบิ่งอันถ้ำสาถ้ำลือในประเทศลาวพี่น้องเอ้ย
อืม
มันมีผี
ฮะไปไหน
อันไม่ยังจะเอิ้นว่าถ้ำสาถ้ำลือแบบมันเป็นแห่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศลาวพี่น้อง
โอ้ขนมก็มี
เออ
ฮะ
โอ้มึงอธิษฐานเนี่ยไหน เออ มีผักย่ออีก
อาทิตย์
เออคันว่าว่าผัวไปผัวสิ เออ อันข้องนั่น เพิ่นมึงเสียใจว่าเฮ้ยไปได้ มึงว่าว่าสิได้ป้าบ่คือเอากันมึงว่าบ่ เออมึงว่าว่าบ่ได้ป้าแล้วอาบเบิดบ่
ป้าโทรจากเมื่อรูปนั่นเด้พี่น้องเอ้ยแห่งว่าวแห่งเป็นตะม่วน
อืม อืมอืม
โอ้ยใส่ขนอกก่อน
คันว่าว่าได้ป้าดังบ่ เออมึงมีแต่อาคารว่า ขับผัวข่อยออกมาแต่
ป้าโถควันถ่วนๆพี่น้องเอ้ย
มันเป็นหยัง
มันแซ่บ
เออ
มันยังมาพิสูจน์
เขาก็อยากเมื่อจะดอกอาบัดเขาได้เงินก่อนเนี่ยเขาโทรหามึงแล้วก็มึงก็มาลาดกันอยู่ที่โน่
ให้ได้เงินซะก่อนมีเงินค่าน้ำมันโหลดเมื่อซะก่อนเมื่อมันบ่แม่นน้อยๆ
เพิ่นว่ามีเงินค่าน้ำมันรถก็จะติดไปชูเพิ่นว่า เออ
ให้มีเงินค่าน้ำมันโหลดซะก่อนคันดำพันมันไปบ่ฮอดได้บ้านเจ้าน่ะ อัน
เออ
ดำพันบาทนะบ่ฮอดได้บ้านเจ้าน่ะไปงวดก่อนก็ยังจนพอแห้ง
มาบาดได้เงินมันจะกิโทรหาจะพากันเมื่อมันอ่ะ เออเออ
4-5,000 <laughs> หาคนเลย
เงินดำพันดำพันสิไปอีกหยัง
<laughs> ไป
หมดเนื้อหมดตัวมีอยู่500หรือพันเท่านี้
<laughs> ป้าด
โอ
อย่างน้อยก็
้เม่นบาเตียงน่ะบอก
จ้าบ่าวอันป้า ให้มีเงินเสียก่อนตอนนี้ยังบ่ทันมีเงิน
เออ เอาว่านะว่าให้ช่วยเด้อแม่ขึ้นไหว้พระขอวัดชิ้นจ้า มาแล้วช่วยจากชวนกัน ได้เงินแต่ข้ามมาว่านะเบื่อ
ฮัลโหล เออ คอยก็อยากเมื่ออยู่หากเบิ่งอัน ก่อน ให้ได้เงินค่าน้ำมันโหลดซะก่อนเถอะเมื่อมันผัดมีแต่เงินได้หา เออ ยังน้อยกัน จัก4-5,000ก็ยังใครคือเมื่องวดก่อนนะยังว่ามีเงิน4,000ได้เมื่อนะ อันงวดเมื่อส่งอันอีดาวแล้วก็เมื่อพร้อมกันเลยนะมีเงิน4,000เมื่องวดนั่นนะ เมื่อแล้วก็ไปแลกเป็นเงินกีบพอแล้วเมื่อ เออเออ แล้วเฮาจังสิโทรหาเดี๋ยวจังเมื่อนำกันเนาะ เออ เป็นตาสั่งเนาะบ่มีโทรมาหาเนาะ
โอ้ยโทรศัพท์แต่ยืมของเขาได้มาใช้จะได้ยืมของอิตาลี
โอ้ยใจเป็นซาดเนาะ
จับกระโตจับที่มัดไปเช็ดแบ็คก็เป็นแต่จ้างก็ยากอาจารย์รถไถโต
โอ้ย เจ้าไปอยู่ไสเด้น่ะ
พออยู่เมืองต้นได้ก็ไปได้เลยได้คนไปได้
เออรถขายโอ่งเนาะ
เออขายก็ได้พอดีก็ไปได้โอ้
<laughs> เออมาแล้วเลยได้เงินก่อนเด้อจังสิโทรหาเด้อจังสิเมื่อสวดเมื่อเด้อ
ให้จะได้ดูเมื่อกินเมื่อแม่แล้วมันก็ไปห้างก็ได้
เออเออ อัน ฮะ เออเออสบายดีปีใหม่เด้อ
ใส่เอานี่ไปเมียน เอานี่ไปเมียน ลูกไว้
ลูกไภ้ยายเงิง <laughs> บักทำก็อยากเมื่อจ้ะลูก
เอ้ย
บ่เมื่อก็สร้างสิเมื่อให้หยัง
อยากเมื่อบ้างนี่
สิเมื่อให้หยัง
อยากเมื่อ
เมื่ออะไรสิมาอยู่
มา
มานำไปซุยคือเก่า
อ่ะ
สัญญา ต้องเป็นสัญญา ฉันเคยคิดว่าเธอจะจริงใจคันเมื่อบ่มาเด้ ให้กูเฮ็ดได้กับมึง
ดี
บ่ได้เพียงแต่ตีและฝากตัดคอขาดปุ๊ดโลด
บ่
บ่สมหักสมแพง
มันบ่
เฮ้อ
บ่ได้ขึ้นไหว้พระบ่
เอ้ย ลืมไหว้พระ ลืมไหว้พระ
บ่ บ่ขึ้น
เอ้า ไหว้
มันก็เย็นมันต้องมาของมึงล่ะ
หน่อย
เอ้า
เจ้าก็บ่ได้บอกข่อยว่าข่อยละลืมปิดกล้อง ก็อย่าดอก บ่ได้ด่า บ่ได้มีการด่านะพี่น้อง อ่ะ ถ่ายต่อ ขี้ข่าวเด้อพี่น้อง ขี้ข่าวแลงพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ขัวหัวใจเบาใจพี่น้องเอ้ย ดึงออกมาสดๆ จากใจเบาใจ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี บ่ทันได้เห็นหอดกินดอก ไปก่อน สิไปไหว้พระบูชาก่อนพี่น้อง พัง อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน
ค่ะ
อี สบายดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุง
อัน โอ้ย เป็นตาซังคัก